อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะพอดีช่วงนี้มีภารกิจเยอะเรื่องใช้เงินทั้งนั้นเลยเนี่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 ย ติดแอร์หน้าร้อน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับช่วงนี้วันนี้พอมีเวลาผมก็มาทำคลิปเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆปัญหาเกี่ยวกับการรับยอดโอนยอดเครดิตของ application Bolt นะ เดี๋ยวเป็นยังไงแบบไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง ร้อนมากเมษาเมษาฮาวายโคตรร้อนเลยประเทศไทยโอ้โห ปาดเหงื่ออย่างนี้เลยติดเลยติดแอร์ข้างล่างสักหน่อยนึงสิ้นเดือนมาน่าจะร้อนกว่าเดิมตอนบินมา <laughs> ว่ามาคืออย่างนี้ครับหลายๆคนเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าไม่เข้าใจสับสนและงงเรื่องของการชำระเครดิต ของ Bolt ให้กับพวกเราเนี่ย ทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ยอดเงินเครดิตของเราเนี่ยทางบริษัทเนี่ยเขาจะโอนให้เราทุกวันทำการแรกของสัปดาห์นะไม่ได้แปลว่าทุกวันจันทร์นะทุกวันทำการแรกของสัปดาห์ บางครั้งเนี่ยวันจันทร์ตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดชดเชยเลื่อนไปเลื่อนไป เลื่อนเป็นวันทำการถัดไปก็คืออังคารหรือพุธหรือพฤหัสว่ากันไปวันทำการแรกของสัปดาห์เขาจะเริ่มทยอยจ่ายโอนให้กับเพื่อนๆพวกพวกเราเนี่ยตั้งแต่ประมาณเที่ยง ไล่ทยอยจ่ายบางคนอาจจะได้เที่ยงนึงได้แล้วเข้าบัญชีบางคน สามสี่โมงเย็นถึงเพิ่งจะเข้าบัญชีต้องใจเย็นๆนิดนึงรอนิดนึงแต่เข้าทุกวันจันทร์ทีนี้ ปัญหาที่สับสนกันเยอะๆคืออย่างนี้หลายคนเนี่ยบอกว่าป๋าทำไมของผมมันไม่เข้าเลยยอดอ่ะ คืออย่างนี้ครับ Bolt เนี่ย เขาจะชำระยอดให้กฎกติกาใหม่เขาแจ้งมาเจ้าหน้าที่นะครับ ยอดเครดิตที่จะชำระโอนให้เราเนี่ยยอดเครดิตนั้นต้องมีจำนวนมากกว่าสองร้อยนะคือพูดง่ายๆว่าต้องเกินสองร้อยถ้ายอดเครดิตที่เป็นบวกที่เป็นบวกนะ ถ้ายอดเครดิตตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่ถึงสองร้อยยกยอดไปสัปดาห์หน้า ยกยอดไปรอบถัดไปทันทีทีนี้ Bolt เนี่ยนะครับเขาจะตัดยอดเนี่ย เที่ยงคืนวันอาทิตย์ เที่ยงคืนของวันอาทิตย์ก็คือ สิบเท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นาฬิกาเที่ยงคืนเอาไว้ง่าย พอเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น ปั๊บมันจะเป็นเช้าวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นยอดที่เข้าที่เขาจะทำการตัดยอดและโอนให้เราในวันจันทร์เนี่ยคือเขาจะตัดยอดทุกวันอาทิตย์ตอนเที่ยงคืน ตอนเที่ยงคืน ในความหมายคือมันคือเช้าวันจันทร์แล้วงงไหมไม่งงนะทีนี้ที่สับสนกันคืออย่างนี้บางคนบอกออกมาขับรถตอนวันอาทิตย์ป๋าผมออกมาขับนะ ผมรับลูกค้าที่เป็นเครดิตเนี่ย ตอนตีหนึ่ง วันจันทร์ทำไมยอดไม่เข้าไม่เข้านะเพราะยอดตอนตีหนึ่งนั่นคือยอดของวันจันทร์ไม่ใช่ยอดของวันอาทิตย์นะเขาตัดยอดไปแล้ว งงไหมไม่งงนะทีเนี้ยตรงนี้แหละครับจุดนี้แหละที่ทำให้เราสับสนงงๆกันไม่ต้องงงไม่ต้องงงค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ นะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ง่ายๆเห็นไหมไม่ได้ยุ่งยากแต่ยังไงเสียยอดเข้าเราแน่ถ้ายังมียอดเครดิตที่เป็นบวกทีนี้มันมีการปรับเปลี่ยนยอดเงินในระหว่างวันด้วยอย่าลืม บางคนบอกเฮ้ยป๋าวันเสาร์ผมมียอดเครดิตห้าร้อยนะ วันอาทิตย์ผมก็ออกไปขับเอ้ยทำไมวันจันทร์มันไม่มียอดโอนมาก็วันอาทิตย์ไปขับโบเขาหักค่าคอมจากยอดเครดิตเราไง หักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งหักแล้วยอดเหลือไม่ถึงสองร้อยพอไม่ถึงสองร้อยเขาไม่โอนให้เพราะไม่ได้รับงานเครดิตเลยบางคนรับแต่งานเงินสดเงินสดเงินสดยอดเครดิตเขาก็หักออกค่าคอมหักออกค่าคอมไง ยอดอาจจะไม่ถึงสองร้อย เท่านั้นเองง่ายๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับประมาณนี้คลิปนี้ก็สั้นๆเอามาแชร์เอามาเล่าให้ฟังนะครับพอดีว่าได้ข้อมูลข่าวสารจากเพื่อนๆเราเนี่ยไปได้ข้อมูลข่าวสารจากทางเจ้าหน้าที่ของ Bolt มาผมก็เลยเอามาแชร์เอามาเล่าให้ฟังจะได้ทำความเข้าใจกันอ้อ application Bolt เนี่ยเพื่อนๆที่เข้ามาขับใหม่สมัครมาใหม่ application นี้ไม่ต้องโอนยอดเครดิตเข้าไปก่อนแล้วค่อยขับนะสามารถขับได้เลยเพราะทางบริษัททางแอปเนี่ยเขาให้ยอดเครดิตเราหกร้อยในการค้างค่าคอมว่าเถอะ พอค้างค่าคอมเยอะๆเต็ม limit หกร้อยแล้วเน้นนะถ้าเราค้างค่าคอมเต็ม limit หกร้อยแล้ว ต้องชำระเต็มจำนวนถึงจะรับงานที่เป็นเงินสดได้เขาว่ามางั้น คือพูดง่ายๆว่ายอดค่าคอมเราค้างอยู่หกร้อยแล้วเรา แบ่งชำระไปบางส่วนเต็มหกร้อยแล้วติดเขาเป็นหนี้เขาหกร้อยว่ากันเถอะจ่ายเข้าไปก่อนสามร้อยเว้ยเหลืออีกสามร้อยเดี๋ยวว่ากันถ้าถ้าปล่อยให้ค้างชำระเต็มวงเงิน ทางแอปเขาจะจ่ายแต่งานเครดิตให้เรา จนกว่ายอดเครดิตที่ติดลบจะกลายเป็นศูนย์ หรือจะกลายเป็นบวก ถึงจะเริ่มมีงานเงินสดให้เรา ถึงจะเริ่มรับงานที่เป็นเงินสดหลายคนบอกป๋าทำไมเนี่ยผมจ่ายเข้าไปสามร้อยแล้ววิ่งรับงานเจอแต่งานเครดิตงานเครดิตงานเครดิต เงื่อนไขเขาเป็นประมาณนี้ครับแต่ถึงจะเป็นงานเครดิตก็ได้เงินเหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสอย่างผมชอบนะงานเครดิตอ่ะไม่ต้องทอนสบายไม่ต้องกลัวลืมเก็บ มีปัญหาเรื่องเดียวเรื่องการจ่ายค่าทางด่วนนั่นแหละคุยกับลูกค้าดีเรื่องค่าทางด่วน ก็ประมาณนี้ครับไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาที่เห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากไว้สองเรื่องเรื่องแรกเลยฝากดูโฆษณาให้หน่อยนะ เรื่องที่สองฝากกด subscribe เอาโทรศัพท์เพื่อนโทรศัพท์ข้างบ้านมาช่วยกดหน่อยยอด subscribe จะได้ขึ้นเยอะๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีสวัสดีครับอ๋อเพื่อนๆถ้าใครมีคำอธิบายมีคำแนะนำอะไรดีๆคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเพื่อนท่านอื่นได้เลยนะเดี๋ยวเจอกันไปแล้วครับ
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป